ก็วันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของ Clean and Care นะครับน้ำเกลืออันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับน้ำเกลือฉลากเขียวนะฮะแล้วก็ Clean and Care เนี่ยจริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงผูกพันมานานมากแล้วเป็นน้ำเกลือฉลากเขียวนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยผูกพันมาตั้งแต่เด็กเช่นกันนะฮะคือต้องบอกว่าหลายๆทุกวันนี้ในทุกคนในการใช้ชีวิตเนี่ยมันมีอันตรายที่เรามองไม่เห็นด้วยแล้วก็มองเห็นหลังๆทุกคนก็จะเริ่ม concern เรื่อง PM 2.5 มากแล้วนะฮะแต่ว่า PM 2.5 เนี่ยมันทำร้ายอะไรข้างในเรามากกว่าที่เราคิดไว้ตลอดเลยนะฮะแล้วก็ทาง Clean and Care เนี่ยเป็นน้ำเกลือที่เขาจะมาบอกว่าเฮ้ยวิธีการล้างจมูกหรือว่าการกลั้วคอกลั้วปากทุกวันเนี่ยมันช่วยได้นะครับแล้วก็การล้างจมูกสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นการใช้สลิงแต่ตอนนี้เขาทาง Clean and Care เนี่ยมี Product ออกมาใหม่นะครับชื่อว่า Nozzle Connect เป็นเหมือนจุกน้ำนมอ่ะแต่ว่าคือแค่เสียบกับตรงหัวแล้วเป็นการล้างที่ง่ายมากนะครับวิธีการล้างที่ถูกต้องเนี่ยจะล้างแล้วไม่มีการเจ็บเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับลองศึกษาดูนะครับแล้วก็
อ่า
ตัว Nozzle Connect เนี่ยก็ขายในร้านยาชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับผมยังไงก็ดูกันได้เลยนะครับผม
อ่า แน่นอนเขาไม่ได้มีดีแค่ล้างจมูกสามารถใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ ใช่ก็นอกจากกลั้วปากกลั้วคอนะครับคุณหมอที่โรงพยาบาลก็ใช้เป็นเวลามีแผลเกิดขึ้นนะครับรวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็มีClean and Care เนี่ยซึ่งมีให้เลือกหลายไซส์มากถ้าไซส์เล็กก็เอาไว้พกพาไปต่างประเทศถ้าไซส์ใหญ่หน่อยหรือมีอันที่เป็นดัมเบลด้วยนะก็สามารถเอามายกน้ำหนักเล่นได้นะครับก็เป็นการออกแบบของเขานะครับแล้วก็ทาง Clean and Care เนี่ยก็คือเป็นตัว sterile ซึ่งสะอาดมากเป็น sterile นำเข้าจากนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงทั้งกระบวนการผลิต นะครับแล้วก็กระบวนการเก็บแล้วก็กระบวนการขนส่งนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับนี่ว่านี่คือน้ำเกลือ ทำไมถึงเป็นน้ำเกลืออันดับหนึ่งประเทศไทย
สุดท้ายฝากนิดนึงค่ะหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ครับผมก็ฝาก Clean and Care ด้วยนะครับผมสามารถหาซื้อได้ในร้านยาชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถซื้อทางออนไลน์นะครับในแอปพลิเคชันชั้นนำนะครับแล้วก็จริงๆเอาจริงๆนะผมว่าสมัยนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับได้มีการล้างจมูกทุกวันสำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญมากๆจริงๆอันนี้ผมเองเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับแล้ววิธีการล้างง่ายมากๆนะครับอย่าลืมนะครับศึกษากันนะครับให้ลูกนะครับให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกกันเป็น routine นะครับเพื่อที่จะโตมาเนี่ยเขาจะได้สอนกันเป็น generation ถึง generation นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับน้ำเกลือ Clean and Care ครับผม
โอเค
อัปเดตละครหน่อยค่ะแค้นค่ะเป็นไง
ครับผม ใช่แค้นครับก็ on ไปแล้ว4นะครับ4 episode
ปีปี
ใช่4ก็เอาจริงๆคือตัวผมเองแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนคือตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็มี feedback ที่ดีกลับมาหาเรานะครับอยากให้ติดตามต่อเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องราวก็คือยังเข้มข้นแล้วก็มัน แค้นอะแล้วก็เป็นแค้นอย่างมีชั้นเชิงนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามต่อเรื่อยๆครับ
คนเห็นแบบพี่แอฟกับแต้วเหมือนแบบว่าเป็นการประชันกันแล้วแบบกลัวสองสาวนี้ไปเลยตอนเข้าฉากด้วยกันเป็นไงคะ
ใช่ คือตอนเข้าฉากเอาจริงๆตอนที่เล่นทุกครั้งเรามีเซอร์ไพรส์ตลอดว่า
อืม
พี่แอฟจะเล่นยังไงพี่แต้วจะเล่นยังไงอะไรคือมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดแล้วพอแบบเขาอยู่หน้าเซตอะโอ้โห เขาเฉือนฟาดฟันกันแบบจริงจังมากเลยนะที่เราเห็นในทีวีนั่นคือโดนตัดแล้วนะ
เออ
เบื้องหลังคือแบบจัดเต็มมากแล้วด้วยการที่มีพี่แอนเนี่ยมา อยู่ในกองแล้วก็เป็นแบบเหมือนดูทุกอย่างควบคุมทุกอย่างโอ้โหคือแบบ ผมเชื่อในฝีมือพี่แอนมากๆเลย
ผู้หญิง สามคนใครน่ากลัวกว่ากันคะ
น่ากลัวที่สุดเหรอครับเอานอกจอได้ไหมครับ
อ่า น้องอ้าว
เลือกเลยใครเหรอ
เออ อ่า
พี่แอนเนี่ย
พี่แอนเหรอ
พี่แอนเนี่ยไม่ได้อยู่ในจอแต่ว่าอยู่เบื้องหลังไงนอกจอ
อ่า
คือพี่แอนแกก็จะแบบ
ยังไงคะ
เหมือน push นักแสดงทุกคนเนี่ยไปให้ถึง limit อย่างเงี้ยแล้วก็ได้ความแปลกใหม่ได้อะไรที่แบบเราคิดว่าเอ้ย
อยู่ในเรื่อง
เราไม่ได้จินตนาการว่าเอ้ยมันสามารถเป็นแบบนี้ได้อะไรเงี้ยก็ดีใจ
ในเรื่องจะเห็นนายแบบกระชากวัยไว้ผมยาว
ใช่
ยังไงคะ
ก็มันคือเรื่องราวของเรื่องเนี้ยมันเล่าตั้งแต่ ช่วงที่เราเรียนอยู่ยันช่วงวัยทำงานเลย
อืม
จะมีการวิธีการเล่าที่น่าสนใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆ ก็จะได้เห็นหลายๆลุคของตัวพี่ธารตัวพี่แต้วแล้วก็ตัวพี่แอฟเองนะครับ
อืม ยากไหมคะในการแบบทำให้คนเห็นถึงความแตกต่างในแต่ละช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ย
ท้าทายท้าทายมากเลย จริง ๆ มีโจทย์ที่พี่แอนกับพี่ฟิวให้มาว่าเราเจอ character แต่ละตัวเนี่ยต้อง เหมือนแสดงออกแล้วก็รับความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะ ไม่ว่าจะทั้งภายในภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ผมก็โอ้ฟังแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านทุกวันเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีแบบว่าแฟนๆเอาภาพของนายผมยาวไปแบบแชร์ในแบบเพจน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับ
ใช่เอาจริงผมชอบทรงไหนรู้สึกทรงไหมทรง
เออ
mohawk มีคนไปตัดต่อทรง
อ๋อ
mohawk ด้วยนะเฮ้ยเท่มากเป็นทรงที่อยากทำมากเลยไม่เคยมีโอกาสได้ทำ
อ่า อ่าเอาไหมคะทำไหมคะ
ชีวิตจริงเหรอ
อ่า
ขอทำงานก่อน
อ่า
คือเห็นที่แฟนๆตัดไปแล้วคือโอเค
น่ารักน่ารักดีครับน่ารักดีครับ
เออ
น่ารักมาก
คือเขาอาจจะอยากเห็นหรือเปล่าเขาอยากเห็นจริงๆอะ
คือเอาจริงๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นผมแบบลุคผมยาวอะไรอย่างงี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็นการแสดงเดี๋ยวก็คงมีให้ดูได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเอาจริงๆเมื่อก่อนชอบพี่ยอดบอดี้สแลมมากเลย
อืม
ต้องขโมยวิกแม่มาใส่แล้วเล่นกีตาร์สะบัดหัว
เรามองตัวเองใส่วิกแล้วเป็นไงบ้างฮะนาย
สวย
เออ
อะไรนะ
เป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยใช่ไหม
เป็นอีกแนวหนึ่งแนวหนึ่งใช่
นาย
อ่า
ถามถึงผู้จัดหน่อยพี่แอนเข้าโรงพยาบาลทราบข่าวไหมคะที่โรงพยาบาลผ่าตัด
ใช่ใช่แต่
อืม
พี่แอนแกก็จะแบบเหมือนเข้าเงียบๆไม่อยากให้คนรู้มากอะไรอย่างเงี้ยแต่แกก็จะเป็นคนที่คือผมอยู่กับแกในการทำงานก็จะเห็นตลอดว่าทั้งวันแกเนี่ยแกก็จะแบบเหมือนสมาธิอยู่กับงานมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเข้าไปตัดผักผ่าอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
เขาไม่บอกผมก็ไม่กล้าพูดนะ
เออเอา
ก็รอฟังข่าวสารจากพี่แอนเอาเองแล้วกันใช่
อ่า อ่าแต่เท่าที่คุย
ตอนนี้ปลอดภัยตอนนี้พี่แอนก็กลับไปพักที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับผม
ปลอดภัยดีดีขึ้น ได้ไปเยี่ยมไหมคะ
ส่งขนมไปก็อยากให้แกพักผ่อนนะครับผม
อืมเป็นห่วงอะไรพี่แอนบ้างคะ
ส่งผลไม้ไป เป็นห่วงพี่แอนครับใช่ก็แกทำงานหนักครับได้เห็นแกในการทำงานได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นห่วงแก
ในกองเขาดื้อไหมคะ
ใครดื้อครับ
พี่แอน
ไม่
เขาโหดไม่ดื้อ
ไม่รู้ว่าจะดื้อยังไง
เออ
ก็แกแบบตั้งใจทำงานมากๆ
อืม
เราอยู่ซิดนีย์ด้วยกันไปทำงานหลุยส์วิตตองก็ โทรมาแบบเหมือนประสานว่ามันควรเป็นอย่างนี้แกอยู่ประเทศไหนแกก็โทรมาแล้วก็ดูจออยู่ตลอดเวลา
ได้เห็นว่าเขาทำงานตลอดเวลา
ใช่ทำงานอยู่ตลอดเวลา
แสดงว่าเขาจะไม่ค่อยแบบแสดงอาการอ่อนแอให้เราเห็นต่อหน้าเลยใช่ไหมครับ
คือเอาจริงพวกผมคงไม่ได้สังเกตด้วยเพราะพวกผมก็เอาตัวรอดกันทุกคนนะ
อ่า
ใช่
ก่อนที่เขาจะเข้าโรงพยาบาลไปพี่นายรู้ไหมคะว่าเขาแบบป่วยตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเขามีแผนว่าเขาจะเข้าโรงพยาบาลช่วงนี้
เอาจริงๆไม่ทราบเลยนะคืออย่างผมก็เล่นยิมอยู่กับที่เดียวกับพี่แอนก็จะมีเทรนเนอร์คนเดียวกันเนี่ยก็จะถามพี่บีอยู่ตลอดว่าเออพี่แอนเป็นไงก็ยังได้ยินว่าแกเข้าเล่นปกติอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
อะฮะ อา
แสดงว่าไม่ได้มีเหตุฉุกเฉินว่าต้องเข้าด่วนอาจจะเป็นแผนที่วางไว้แล้วว่าจะเข้า
ไม่ได้ อา
ใช่ผมเดาว่าน่าจะเป็น
ช่วงนี้
plan เขาที่แบบวางการพักผ่อนพักฟื้นไว้อะไร
ของเราบ้างเราก็เข้าฟิตเนส ถี่เลยเหมือนกันแทนพี่แอน
เออล่าสุดก็คือแบบคุณใบเฟิร์นแบบ
ฟิตเนสฟิตใจ
เออเล่นฟิตเนสด้วยอะไร
ใช่ ก็นั่นแหละก็ไปออกกำลังจริงๆเราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
นะ
หลายคน
อา
ใครชวนใครคะ
มองว่าแบบโหดอยู่นะ
เออใช่ผมหลังๆก็ชวนเขามาออก
แบบดึงเชือก
เพราะอะไรถึงอยากชวนเขาแบบดูแห้งไปแล้วมาเพิ่มกล้ามเนื้อกันหรือยังไง
ไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์อะไรเลยแค่แบบเราหากิจกรรมทำแล้วในช่วงยุคสมัยนี้เราก็เหมือนต้องดูแลร่างกายอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวละครผมเรื่องใหม่ก็กำลังจะเปิดกล้องของตัวใบเฟิร์นเองก็กำลังจะเปิดกล้องละครทำเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยด้วยก็ชวนกันทำกิจกรรมครับ
แฟนๆก็แซวว่าออกกำลังกายยังไงให้ดูหวาน
ชวน
อ๋อครับก็นั่นแหละเล่นตั้งใจเล่นกันเล่นเสร็จก็กลับมาใช้
อา
Clean Care ล้างต่อดูแลสุขภาพร่างกาย
อืม จะเป็นคู่รักฟิตเปรี๊ยะไปเลยไหมคะ
เออ
ฟิตเปรี๊ยะเลยเหรอ
เออเปี๊ยะคนดีไปเลยอย่างเงี้ย
ร่างกาย
คือเอาจริงๆเราก็ชอบกินนั่นแหละเรา
อืม
enjoy eating ชอบการกินอะไรเงี้ยก็กินเยอะแล้วก็ต้องออกบ้าง
อา
ใบเฟิร์นเขาแบบพละกำลัง
อาทิตย์หนึ่งต้องเจอกันอะไร
ไม่ได้มีกำหนดที่แน่ชัดนะแต่ก็พยายามให้คือเอาจริงๆนะเริ่มจากการว่าแบบเฮ้ยไปออกไปออกไปออกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีคือเทรนเนอร์ผมก็วางเกมไว้ให้เล่นอย่างงี้ใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะ
อา
ระหว่างเทรนเนอร์กับนายใคร train ใบเฟิร์นโหดกว่ากัน
ต้องถามเขา
อา
ต้องถามเขาแต่ก็เขาเก่งนะเขาแบบตั้งใจเต็มที่แล้วก็มาเล่นครั้งแรกอะไรก็
เราดูแล้ว
มีหอบๆนิดๆนึง
โอดโอยไหมโอดโอยไหมแบบโอ้ยแบบไม่เอาแล้วอะไร
เขาบอกว่าเหนื่อย7 เต็ม 10แสดงว่ายังเหลืออีก3ก็ยังไปได้ต่อใช่
หวานมากอะไรอย่างงี้
เอาจริงๆคือที่ทุกคนเห็นคือมีกล้องเนี่ย
อ้าวเหรอ
พอไม่มีกล้องเราก็หอบเหมือนกัน
อะฮะ
แต่ก็ไม่เป็นไรมีคนเสิร์ฟน้ำที่ดี
อา
เรามีแกล้งเขาบ้างไหมคะแบบว่าเออแบบไม่ต้องไปอีกไปอีกอะไรเงี้ยสู้อีกอะไรเงี้ย
ก็ พุชผลักดันเขาก็เอาจริงๆแกล้งกันตลอดเลย ทั้งชั่วโมงก็คือเหมือนแบบเหมือนแกล้งมากกว่าเล่นอ่ะไม่เหมือนแกล้งมากกว่าเล่นยิม
อา
แกล้งเพราะอะไรแกล้งเพราะอะไร
จริงจัง ก็สนุกสนุกอ่ะแกล้งกันมาตลอดแล้วก็ยังแกล้งอยู่
อ๋อ แกล้งเพราะรัก
แต่จริงๆตัวของเฟิร์นหุ่นเขาก็สวยอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สวยครับสวย
อา
เออ
ว่ายังไงก็สวยครับ
<laughs>
เป็นอะไร
เออ
หลายคนก็หลายคนเอาท่าไปทำตามด้วยเหมือนกันแบบท่าแบบว่าอย่างที่แบบต้องมีการแท็กมืออะไรกันอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคู่รักถ้าคู่รัก
อ่าใช่ก็ดีใจนะแบบเหมือนเราก็ได้แนะนำ
ไฟหายค่ะ
ไฟคือยังไง
ขอไฟหน่อยสิ
ขอไฟหน่อยค่ะเมื่อกี้ไฟหายค่ะ
ไปเลยหรือเปล่าไปแล้วไปเลย
ไม่งั้นไม่ไฟกล้อง
เมื่อกี้มัน
ไม่ใช่เดี๋ยวมันต้องปรับ
รอไปเลยรอไปพี่โบใช่
เขาจะมาไหม
ไม่ใช่มาแบบเดียวไม้นะ
ไฟมาไหม
อ๋อเหรอ
ค่าไฟแพง
ต่อเลยนะ
ติดโซล่า
ต่อเลยนะ
ติดโซล่าเซลล์
คนก็เอาไปแบบทำตามท่าออกกำลังกายต่าง
ใช่ก็น่ารักดีก็มีทำแล้วก็ส่งแท็กมาให้ดูอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับจริงๆมันก็มีการวิธีการออกกำลังอีกหลายแบบที่แบบได้ทำคนเดียวสองคนสามคนสี่คนอะไรเงี้ย
เหมือนได้เป็น inspiration ในการออกกำลังกายให้กับทุกคนด้วยไปในตัวใช่ไหมครับ
ใช่เอาจริงไม่ได้คิดเลยเราลงแบบด้วยความสนุกแบบแกล้งเก็บแกล้งแล้ว
เหมือนช่วงไอ้ยางยืดเหมือนเราอ่ะดึงเขาไหวอะเขาเหมือนดึงเราไม่ไหว
ตลก ผมก็เพิ่งมาเห็น แต่ตอนเล่นเราก็แบบไม่รู้นะว่าเขาดูไม่ไหวแต่ก็เก่งอ่ะเขาเก่งเลยแหละยืนยัน
ๆมีช็อตซับเหงื่อไหมคะ
ฮะ
มีช็อตซับเหงื่อไหม
จำไม่ได้หมดแต่หน้ามืดอยู่
แต่หลังกล้องเขาเสิร์ฟน้ำให้ตลอดใช่ไหม
ดูแล
ดูแลดีใช่ไหมคะ
ดูแลดีดูแลดี
ถือเป็นหนึ่งเดทไหมคะ
ออกกำลังกายนะเป็นเดทแล้วด้วย
อาจจะเป็นเดทได้เดทได้
เดี๋ยวชวนเขาเดทบ่อยๆ
อันนี้คือ fix กันว่าต้องออกกำลังกายแบบสัปดาห์ละกี่ครั้งหรือว่ายังไง
ไม่ได้ fix เลยแค่แบบถ้าว่างตรงกันก็ไป
แต่เมื่อไหร่ที่แบบว่า enjoy eating หนักๆก็เข้าทีหน่อย
เข้าทีหน่อย
กิจกรรมของพวกเราหลักๆทำอะไรบ้างออกกำลังกายกิน
ทำงาน
ทำงาน
พวกเราชอบทำงานมากใช่เราชอบทำงานหลังๆล้างจมูกบ่อยมากขึ้น
อ่า
เสียบง่ายล้างหนึ่งวิ
ล้างด้วยกันสอนเขา
ฮะ
สอนเขาบอก
ให้เขาไปเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องดูแลแบบดูแลคนของเราว่าเราอยากให้มีสีดีครอบครัวผมแม่ผมอะไรไงคนของเราไง
จ้องอยู่
เป็นคนของผมไหมเป็นคนของผมไหมซื้อ Clean and Care สิได้เป็นแน่
นายพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องดราม่าแม่หมูนิดนึงที่ช่วยเราโปรโมทละครแล้วก็เจอแบบดราม่า
พิมพ์ชื่อตก
อ๋อ
ที่พิมพ์ชื่อเราตก
ครับ
คนก็โยงไปกันเมืองนิดหน่อย
อ๋อจริงๆไม่ผมว่าไม่มีอะไรมากเลยก็เอาจริงๆหลังๆแม่ผมก็อยู่บ้านไม่ได้ไปกองไม่ได้อะไร
คุณแม่เครียดไหมอยู่ๆแบบว่าพิมพ์ชื่อเราตกหล่นไปนิดนึงก็กลายเป็นดราม่าเลย
ไม่นะไม่นะก็พูดกันนิดหน่อยเรื่องนี้แล้วก็แบบด้วยเจตนาจริงไม่ได้มีอะไรเลย
แต่แม่หมูมีโอกาสได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับ
ก็ตามที่เขาชี้แจงเลยครับ
แต่บางคอมเมนต์แม่หมูเขาบอกว่าถ้าหมิ่นประมาทมากก็อาจจะดำเนินคดี
ฟ้อง
ตามคุณแม่บ้างตามคุณแม่
ห่วงความรู้สึกคุณแม่ขนาดไหนคะนายครับ
จริงๆเขาไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยนะก็ทักทายตลอดช่วงนั้นผมก็บินไปทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นปกตินะไม่ได้มีอะไร
อย่างเวลามีดราม่าน้องนายได้คุยกับคุณแม่ไหม
คุยครับคุยตลอดคุยกันตลอด แต่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง
เราเห็นคุณพิธาเขาเข้ามาคอมเมนต์คุณแม่ด้วยกลายเป็นแบบ
ตอกย้ำดราม่าไป
ดราม่า
อืมจริงๆผมว่าก็เขาก็
อาจจะไม่โปรโมทละคร
เหมือนเขาเข้ามาแซว
ผมว่าก็เป็นเรื่องปกตินะเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันน่ะเขาก็แบบมีสิทธิ์เล่นมีทำอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่า
อย่างน้องนายรู้สึกไงบ้างคะเพราะชื่อในตัวละครเราดันไปใกล้เคียงกับเขาแล้วก็เลยถูกโยงไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกอะไรละครเรื่องนี้ โดนเขียนมาแบบนานกว่า2-3-4 ปีที่แล้วด้วยซ้ำ นั่นแหละครับ
โอเค
ในเรื่องชื่อพิธาน
พิธาน
พิธานเนาะ
พิธาน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมใช่ฮะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ